สวัสดีครับ หลังจากที่ EP สอง นะครับ เราก็ได้ทำการใส่โค้ดต่างๆ ให้กับตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ สาม นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการทำสกอร์นะครับ แล้วก็ทำ game over ทำยังไง แล้วก็ใส่เสียงยังไงนะครับ เพื่อจะให้เกมของเราสนุกยิ่งขึ้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ไปที่ State นะครับ เริ่มมาจาก State เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือ score นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ เอ่อ variable ก่อนนะฮะ แล้วก็มาที่ make a variable นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรนะครับ score S C O R E นะ กดปุ่มโอเค เมื่อได้ตัวแปร score ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็มากำหนดค่าเริ่มต้นของ score นะครับ ลากบล็อก set ออกมานะครับ เป็น set jump แล้วก็เปลี่ยนเป็น set score ให้มีค่าเท่ากับศูนย์นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ใส่บล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อเริ่ม เล่นเกมใหม่ให้สกอร์มีค่าเท่ากับศูนย์นะ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเช็คการชนนะครับหรือว่าการกินเหรียญของแมวนะฮะ มาที่เหรียญนะครับมาที่เหรียญแล้วก็มาที่บล็อกที่โคลนเหรียญออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ forever change นะครับ แล้วก็ delete this clone นะครับ แล้วก็ไปลากบล็อก if มาตรวจสอบนะครับ ว่ามันชน เหรียญกับแมวหรือยังนะครับ มาที่ control นะครับ แล้วก็ลาก if นะครับออกมาต่อเป็นบล็อกแบบนี้นะฮะ จากนั้นการเช็คว่าชนหรือไม่ไปที่ sensing นะครับ sensing แล้วก็ลากบล็อกแรกเลยนะครับ touching mouse pointer นะครับ ตรงนี้ใส่เข้าไปในบล็อกนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นชื่อ cat อ่า ถ้าเหรียญนะครับ ตอนนี้เรากำลังเขียนโค้ดที่เหรียญนะครับ ถ้าเหรียญชนกับแมวนะครับ ชนกับแมว เราก็จะให้นะครับเหรียญหายไปก็คือ control นะครับ control แล้วก็ delete this clone อ่าลบเหรียญทิ้งไปนะครับ หรือว่าทำลายเหรียญทิ้งไป แล้วก็ให้คะแนน นะฮะ ไปที่ variable นะครับ การเพิ่มคะแนนก็คือ change นะครับ change แล้วก็ ต่อบล็อกเข้าไปก่อนที่จะลบเหรียญทิ้งนะครับ แล้วก็ change ก่อนอ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นสกอร์นะครับ ให้สกอร์นะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะให้เหรียญละกี่คะแนนนะครับ ถ้าเหรียญละ หนึ่ง มันก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา run ทดสอบคะแนนกันก่อนนะครับ run เริ่มเล่น อ่าเริ่มเล่นนะครับ เดี๋ยวพอเหรียญมานะครับ เดี๋ยวเราลอง ชนเหรียญอ่ามาแล้วหนึ่งนะฮะสองเห็นไหมฮะ สามโอเคนะครับ ทีนี้เมื่อจะชนเหรียญแล้วจะให้สนุกนะครับ เราก็ต้องใส่เสียงอ่ามาดูวิธีการใส่เสียงให้สนุกนะฮะ เอาเสียงแรกก่อนนะครับ เสียงแรกก็คือเสียง background นะฮะ เวลาเล่นเกมเนี่ยมันก็จะมีเสียง background คลอไปเรื่อยๆนะครับ จะมีวิธีการใส่เสียงยังไง ให้คลิกมาที่ backdrop อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกมาที่ backdrop เมื่อเริ่มเล่นเกมใหม่นะครับ เมื่อเริ่มเล่นเกมใหม่นะครับ เราก็จะให้นะครับเล่นเสียง background นะครับ เราก็ไปเลือกเสียง background ก่อนนะครับ มาตรง sound ตรงนี้นะครับ ไปเพิ่มเสียงเข้ามาในฉากก่อนนะครับ มาที่ Choose Sound ตรงนี้นะครับ คลิก จากนั้นไปที่นะครับ loop นะครับ ตรงนี้ด้านบนนะฮะ loop วน loop นะครับ ก็คือเล่นจบมันก็เล่นใหม่ เล่นจบก็เล่นใหม่นะครับ แล้วเราก็ทดสอบฟังเสียงว่าเราชอบเสียงไหนนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ตรงเครื่องหมายสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเงี้ยอ่า ผมจะเอาเสียงนี้ชิลนะครับ คลิกนะครับ พอเรานำเสียงเข้ามาใน background แบบนี้นะครับ เราก็กลับมาที่โค้ดครับ จากนั้นนะครับไปที่ Control ครับ แล้วก็ลาก forever นะครับ เพราะว่าเราจะให้มันเล่นอยู่ตลอดเวลานะให้มันเป็นเสียง background ตลอดเวลา แล้วก็ forever มาใส่นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ block sound นะครับ สีม่วงอ่อนตรงนี้นะครับ block sound แล้วก็ play sound until done นะฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะเล่นเสียงชิลนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลอง run ดูก็ได้นะครับ เนี่ยก็จะเล่นเสียงไปเรื่อยๆ โอเคนะครับมันก็เล่นเสียงไปเรื่อยๆ ทีนี้นะครับ เวลานะครับแมวชนเหรียญนะครับ เราอยากให้มันนะครับมีเสียงตอนกินเหรียญทำยังไงเราก็คลิกไปที่เหรียญก่อนนะครับ คลิกไปที่เหรียญแล้วก็ไปเพิ่มเสียงเข้ามานะครับ ไปที่ Sound เหมือนกันนะครับ มาคลิกตรง Shoot a Sound แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก Effect นะครับ เสียงเหรียญภาษาอังกฤษก็คือ coin นะครับ เหรียญก็คือ coin อ่าผมจะเอาเสียงนี้เนี่ยเวลาเสียงกินเหรียญนะครับ ก็คลิกก็เป็นการเพิ่มเสียงเข้ามาให้กับเหรียญ จากนั้นก็มาเขียนโค้ดให้เสียงมันดังนะครับ ก็มาที่โค้ดอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อนะครับเหรียญมันชนกับแมวนะครับ เราก็ play sound นะครับ play sound play sound coin ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ play sound coin แล้วก็ได้หนึ่งคะแนนอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับลองรันดูครับ เริ่มเล่นนะฟึบฟึบฟึบนะฮะกินเหรียญนะเห็นไหมครับ กินเหรียญนะก็จะมีเสียงแล้วนะครับ โอเค work นะฮะต่อไปนะครับ ตอนที่แมวกระโดดนะครับ ผมอยากให้มันมีเสียงด้วยนะครับ ตอนที่แมวมันกระโดดนะแมวจ้ำขึ้นไป ผมอยากให้มีเสียงด้วยจะได้สนุกนะครับ ผมก็คลิกมาที่แมวนะฮะคลิกมาที่แมว ไปที่ sound เหมือนเดิม sound แล้วก็มาเลือก sound shoot a sound นะครับ ไปที่ effect ครับ แล้วก็การกระโดดก็คือ jump มาที่ตัว J ไปที่ jump ตัว J อ่ะ jump อ่าก็คลิกที่ jump ก็เป็นการเพิ่มเสียงเข้ามาให้กับตัวแมว จากนั้นจะให้เสียงทำงานเราก็มาที่โค้ดนะฮะ แล้วก็มาตรง key up arrow นะครับ เมื่อมีการกดคีย์นี้ก็จะให้เสียงมันเล่นนะครับ แล้วก็เอา start sound เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะ ให้เสียงตอนกระโดดมันดังด้วยนะครับ รันดูนะครับ ลองกระโดดดูนะเห็นไหมครับ เงี้ย เงี้ยนะฮะ เงี้ยนะฮะ อ่า นะฮะ แน่ถ้าทั้งกระโดดทั้งกินเหรียญก็จะมีทั้งสองเสียงเลย โอเคนะครับ work นะมีเสียงกระโดดนะครับ มีเสียงชนเหรียญได้คะแนนเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเงื่อนไขอะไรนะครับที่จะทำให้เกมนี้จบก็คือนะครับกระต่ายนะเราคลิกมาที่กระต่ายนะครับ เมื่อไหร่ที่กระต่ายชนกับแมวเนี่ยก็คือจบเกมกันเลยนะครับ เราก็คลิกมาที่กระต่ายก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมาที่บล็อกที่เราโคลนออกมานะครับ when I start add clone ตัวนี้นะฮะ ไปที่ control แล้วก็ลาก if ต่อท้ายไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ต่อท้ายไปเลย if แล้วก็ไปตรวจสอบการชนนะครับ ก็ไปที่ sensing แล้วก็บนสุดเลย touching mouse อ่าใส่เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนจากเมาส์เป็น cat อ่าเป็นการชนกับแมวนะครับ ถ้ากระต่ายนะครับชนกับ cat ชนกับแมว ก็นะครับอาจจะให้เล่นเสียงเล่นเสียงการชน หรือว่าเสียงที่มันล้มเหลวมัน fail เนาะมาที่ sound นะครับเพิ่ม sound เข้ามานะครับ ไปที่ Effect ครับเสียง ผมจะเอาเสียงหา sound ที่นะครับอ่ะเอาเสียงนี้กันแล้วกันอ่าคลิกนะครับ เป็นการเลือกซาวนะครับ เข้ามาเก็บไว้ในตัวกระต่ายนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่โค้ดนะครับ เพื่อให้มันเล่นเสียงนะครับ เมื่อ touching cat นะครับ เราก็ไปที่ sound นะฮะ แล้วก็ play sound until done นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะ ให้มันเล่นเสียงจนจบนะฮะ พอเล่นเสียงจนจบแล้วนะครับ เราก็จะให้มัน broadcast broadcast ขึ้นมาว่าจบเกมนะเราจะต้อง broadcast ขึ้นมาว่าจบเกม เพราะว่ามันโดนชนแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็ต้องจบกันละนะฮะ เราก็ไปที่อีเวนต์นะครับ แล้วก็ลาก broadcast ออกมานะครับ ตรงนี้นะฮะ broadcast แล้วก็สร้าง broadcast ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เลือก new message นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่านะครับ จบเกมนะครับ จบเกม กดปุ่มโอเคนะครับอ่าเมื่อกระต่าย broadcast ออกมาว่าฉันชนกับแมวก็จบเกมนะครับ พอมีคำสั่งจบเกมขึ้นมานะครับ เราก็จะนะครับให้คำสั่งนี้มีผลกับสไปร์ทุกตัวเลย ตัวละครทุกตัว เมื่อได้ยินว่าจบเกมนี้ก็จะต้อง ซ่อนตัวนะครับ ก็คือหยุดการทำงานแล้วนะครับ รวมทั้งฉากด้วย ก็ต้องสลับเป็นฉากจบเกมด้วยอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ มาที่ backdrop นะครับ แล้วก็นะครับ เราจะเปลี่ยนฉากนะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนฉากก็คลิกขวา duplicate นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเริ่มเล่นเกมเป็นจบเกมนะครับ เมื่อกระต่ายบอกว่าจบเกมนะฮะฉากก็จะเปลี่ยนเป็นฉาก game over อ่าตรงไหนอ้อเนี่ย บี จี Game Over อ่ารู้สึกจะพิมพ์ผิดนะ <laughs> มีตัว O มาด้วยนะฮะเนี่ย ฉาก Game Over มาที่ Backdrop นะฮะเนี่ยฉาก Game Over แก้เลยนะฮะตรงนี้ Game Over อ่าพิมพ์ให้มันถูกนะฮะ มันก็จะสลับมาฉากนี้เป็นฉากจบเกมนะครับ ฉากนี้นะครับ รู้สึกมันจะมี ไปพิมพ์ภาษาไทยก่อนหน้านี้ มันก็เลยจะมีเหมือนสัญลักษณ์ลูกน้ำอยู่นะฮะ แก้ได้ไหม แก้ไม่ได้ไม่ไม่เป็นไร มันก็ยังทำงานอยู่นะฮะ เดี๋ยวขอลบออกก่อนนะฮะ บี จี Game อ่าหายไปแล้วนะครับ ถ้ามันมีเหมือนภาษาไทยซ้อนอยู่นะครับ มีเครื่องหมายก็ลบลบทิ้งทั้งหมดแล้วพิมพ์ใหม่ก็จะหายนะครับ โอเคนะฮะ อ่าตอนนี้เป็นเป็นฉากจบเกมนะฮะ มาที่โค้ดนะครับ จะเห็นว่ามันจะมี broadcast ครบแล้วนะฮะ เริ่มเล่นเกมใหม่นะครับ เมื่อเริ่มเล่นเกมใหม่ปั๊บ ให้เป็นฉากเมนู พอเริ่มเล่นเกมให้เป็นฉากเกมนะครับ พอกระต่ายชนกับแมวก็บอกว่า game over อ่ะลอง run ทดสอบดูนะฮะ ว่ามันจะทำงานไหมนะครับ ลองให้มันชนกับแมวอ่ากับกระต่ายดูนะครับ แมวกับกระต่ายชนกัน อ่าโอเคนะครับ มันก็จะชนนะฮะ โอเคนะ โอเคนะครับ ตอนนี้สลับฉากแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปแจ้งนะครับให้กับตัวละครทุกตัวรู้นะครับ ให้มันรับทราบรับรู้นะครับ ว่าตอนนี้มันจบเกมแล้ว คุณต้องไปซ่อนตัวแล้วล่ะนะครับ เราก็ไปที่ภูเขาอ่ามาที่ภูเขา แล้วก็นะครับไป Copy หรือว่าโคลนคำสั่งนี้เลยนะครับ คลิกขวา Duplicate นะครับ เมื่อฉันนะครับได้รับคำสั่งจบเกม ฉันก็ซ่อนตัวเห็นไหมครับก้อนเมฆก็หยุดเล่นนะครับ ซ่อนตัวไปเลยนะฮะ ภูเขาตัวทีตรงนี้เราภูเขานะฮะมาที่ก้อนเมฆก็ทำเหมือนกันนะครับ เมื่อฉันได้รับคำสั่งนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นจบเกมก็ซ่อน ต้นไม้เหมือนกันนะครับ เมื่อฉันได้รับคำสั่งนะครับ จบเกมฉันก็ซ่อน อ่าซ่อนไว้นะเหรียญก็เหมือนกันนะครับ ไปที่ Copy คำสั่งเลยนะครับ เมื่อฉันได้รับคำสั่งจบเกม hide ซ่อน เหรียญก็ซ่อนนะครับ เ เจ้ากระต่ายก็ต้องซ่อนตัวเองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจบเกมแล้วนะครับ คลิกขวา duplicate นะฮะ จบเกมซ่อน แมว อ่าเหมือนกันนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ duplicate จบเกมซ่อนนะครับ พื้นดินนะฮะเมื่อได้รับคำสั่งจบเกมนะครับซ่อน ปุ่มปุ่มเริ่มเล่น ปุ่มเริ่มเล่นเกมนะฮะ เมื่อได้รับคำสั่งนะครับว่าจบเกม ซ่อนเหมือนกันนะครับซ่อนเลยนะฮะซ่อนไว้นะฮะ ยกเว้นปุ่มเดียวนะฮะ ที่จะต้องแสดงออกมานะครับก็คือปุ่มเริ่มเล่นเกมใหม่นะครับ เมื่อฉันได้รับคำสั่งจบเกมโชว์ตัวออกมาโอเคนะฮะ โชว์โชว์โชว์โอเคนะครับให้โชว์ปุ่มออกมา พอโชว์ปุ่มเสร็จนะครับปุ่มเริ่มเล่นเกมเนี่ยถ้ามีการคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ มาที่นะครับ Event นะครับ When this sprite click ถ้ามีการคลิกที่ปุ่มเริ่มเล่นใหม่ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ปุ่มเริ่มเล่นใหม่นะครับ ถ้ามีการคลิกที่ปุ่มนี้ มันก็จะต้อง broadcast นะครับ broadcast อยู่ที่ event นะฮะ broadcast ให้นะครับ เริ่มเล่นเกมใหม่ เห็นไหมครับ ให้กลับมาที่หน้าแรกนะครับ เพื่อจะเริ่มเล่นเกมใหม่ หรือจะให้เข้าไปเล่นเกมเลยก็ได้นะครับ ให้ไปเล่นเกมเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ อาจจะสร้างอีกปุ่มหนึ่งกลับเมนูหลักอ่าถ้ากลับเมนูหลักนี้มันจะเป็นเริ่มเล่นเกมใหม่ แต่ถ้าเราบอกว่าเริ่มเล่นเกมใหม่ก็คือเข้าไปเล่นเกมเลย ไม่เกี่ยวกับเมนูนะครับ ก็ไปที่เริ่มเล่นเกมโอเคนะครับ อันนี้ถูกละ ทีนี้นะครับเมื่อปุ่มนี้นะครับ ถูกกดแล้วก็นะครับไปที่เริ่มเล่นเกมนะครับ มันก็จะเราจะต้องทำการซ่อนปุ่มนี้ด้วยนะครับวิธีการก็นะครับคลิกขวาตรง Hide ตรงนี้ก็ได้นะครับ duplicate มานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เมื่อมีการเริ่มเล่นเกมนะครับ เมื่อมีการเริ่มเล่นเกมขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ปุ่มเริ่มเล่นใหม่ก็จะต้องซ่อนนะครับ เพื่อให้มันกลับไปเริ่มเล่นใหม่นะครับ อันนี้คือต้องใส่ hide นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อ game over เราก็จะต้องหยุดนะครับ หยุดทุกอย่างไม่ให้ทำงานต่อนะครับ วิธีการหยุดทุกอย่างนะครับ ให้มาที่ Backdrop นะฮะมาที่ backdrop นะครับ แล้วก็นะครับเมื่อฉันได้รับคำสั่งจบเกม แล้วก็ให้มาที่ฉาก บี จี อ่า บี จี Game Over นะฮะ เราก็สั่ง stop หรือว่าสั่งหยุดเลยนะครับ วิธีการสั่งหยุดไปที่ Control แล้วก็ลากบล็อกที่ชื่อว่า stop all หยุดทั้งหมดนะฮะหยุดทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างก็ต้องหยุดนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามา run ทดสอบเกมกันนะครับ ไปที่ Start นะครับ แล้วก็เริ่มเล่นนะครับ อ่ากระโดดก็มีเสียงกระต่ายมากระโดดนะครับ กระต่ายมากระโดด มีเหรียญกินเหรียญ กระโดด วิ่ง กระโดด อ้าว พอโดดแล้วก็ไม่พ้นนะครับ ก็มาเจอกระต่ายนะครับ ก็จบเกมนะฮะพอจบเกมแล้วก็ต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับ พอเริ่มเล่นใหม่เราก็เล่นเกมต่อได้เลยนะครับอ่าอย่างนี้กระโดดได้เหมือนเดิมนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ อ่า ปั๊บนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ จะเดินหน้าเดินหลังไม่มีปัญหานะครับ ขอให้กระโดดให้พ้น อ่าแต่ถ้าโดดไม่พ้นนะครับ ก็ โดนกระต่ายนะครับ ก็จะต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับ มีข้อสังเกตเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอเริ่มเล่นใหม่แล้วนะครับ เสียง background ไม่ดังนะครับ เกิดจากนะครับ เกิดจากเราใส่บล็อกตรงนี้นะครับ ผิดพลาดนะครับ วิธีการก็คือนะครับให้ให้ทำการย้ายนะฮะ ย้ายสกอร์นะครับ แล้วก็นะครับ play sound นะครับ เอามาไว้ตรง when I receive นะฮะ เมื่อฉันได้รับ broadcast ว่าเริ่มเล่นเกมใหม่ ฉันก็ set score เป็นศูนย์ แล้วก็ให้เล่นเสียงดนตรีนะครับ ให้เล่นเสียงดนตรีไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อจบเกมให้หยุดนะฮะ พอไปที่ปุ่มนี้นะครับ บอกว่าให้เริ่มเล่นเกม เดี๋ยวถ้าเริ่มเล่นเกมมันก็จะไม่มีเสียงอีกนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็นเริ่มเล่นเกมใหม่นะครับ พอกดปุ่ม ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเริ่มเล่นเกมใหม่ ก็ให้ไป broadcast คำว่าเริ่มเล่นเกมใหม่ มันก็จะมาเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ When I receive เริ่มเล่นเกมใหม่ ก็ set score เป็นศูนย์และก็เล่นเสียงดนตรีเหมือนเดิม โอเคนะครับ ให้แก้ สอง จุดตรงนี้น่าจะแก้ปัญหานะครับ ตรงนี้ได้ถูกต้องแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มเล่นนะครับ จากนั้นกระโดดมีเสียงกระโดดหลบ กินเหรียญ โดดหลบ อ่าสองคะแนน สามคะแนนอ่าสี่คะแนนนะครับ ภูเขาต้นไม้ก็นะครับสุ่มไปเรื่อยๆเหรียญก็มาเรื่อยๆให้เรานะครับ อ่า ฟืบ ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลอง game over ดูนะครับอ่าตอนนี้ได้แปดคะแนนนะครับจบเกมลองเริ่มเล่นใหม่ดูสินะครับเสียงจะต้องมานะครับอ่าเสียงมาปกติแล้วนะครับเริ่มเล่นอ่าโอเคนะครับ เงื่อนไขถูกต้องแล้วนะครับ อ่าโดดกินเหรียญ วิ่งวิ่งวิ่งลบลบลบนะครับ ปั๊บวิ่งไม่พ้นก็จบเกมโอเคนะครับถูกต้องแล้วนะครับก็เป็นการแก้ไขโค้ดให้ถูกต้องสมบูรณ์สองจุดนะครับก็คือตรงนี้นะครับ When I receive เริ่มเล่นเกมใหม่นะครับเราก็มา ให้ไปที่ฉากเมนู set score เป็นศูนย์แล้วก็เล่นเสียงดนตรีนะครับส่วนปุ่มนี้นะครับเดิมเราใส่เป็นเริ่มเล่นเกมเราก็ย้ายไปที่เริ่มเล่นเกมใหม่นะครับเพื่อให้มันสัมพันธ์กันกับคำสั่งตัวนี้นะครับ เกมของเราก็จะสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มต้น อี พี หนึ่ง อี พี สอง จนถึง อี พี สาม ตรงนี้นะครับก็น่าจะโอเคแล้วนะครับยังไงก็ไปพัฒนาเกมนะครับไปประยุกต์เกมนะครับให้เป็นเกมที่สนุกสนานก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ